เช้าชวนคุย เช้า ชวนคุย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับโอ้โหแดงเดือดจริงๆเลยนะครับวันนี้นะฮะ
<laughs> ค่ะ
อ้าวเช้าชวนคุยวันนี้
ค่ะ
ใครที่ทำเกษตรอินทรีย์อยู่ปัญหารบกวนใจมากก็คือพวกแมลงทั้งหลายมันชอบมาลุมมาตุ้ม
อืม แหม คนยังอยากกิน ทำไมแมลงจะไม่อยากกินล่ะ
ถูกต้องครับมันปลอดภัยไงฮะแต่ว่าแมลงมากินเนี่ยเราไม่ชอบใช่ไหมเพราะว่ามันรบกวนมันทำลาย
อืม ค่ะ เออ ใช่
แต่ว่าท่านผู้ชมครับ ไม่ต้องเสียใจนะฮะเพราะว่าศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรลำปางเนี่ยเขามีข้อแนะนำ
อืม
วิธีการทำชีวภัณฑ์ จากไส้เดือนฝอยสายพันธุ์ไทย
เอ้
เอาไปฆ่าแมลงนะครับนี
ย อ๋อแล้วปล่อดภัยด้วยใช่ไหมอืม
ปลอดภัยทั้งคนกินทั้งคนบริโภคคนทำด้วยนะครับ คุณเยาวภาเต้าชัยภูมินะครับผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรลำปางบอกว่าทางศูนย์เนี่ยได้มีการผลิตไส้เดือนฝอยกำจัดแมลงซึ่งเป็นสายพันธุ์ไทยเนี่ยนะครับเอาให้กับกลุ่มเครือข่ายเกษตรกรที่ทำเกษตรอินทรีย์ลดการใช้สารเคมีส่งผลดีต่อสุขภาพทั้งคนปลูกคนบริโภคว่าอย่างนั้นเถอะที่สำคัญคือทำให้ต้นทุนเนี่ยต่ำลงด้วยนะครับก็คือใช้เงินประมาณแค่ห้าร้อยบาทต่อไร่เท่านั้นเองกรมวิชาการเกษตรก็มีการวิจัยพัฒนาไส้เดือนฝอยสายพันธุ์ไทยซึ่งเป็นไส้เดือนฝอยที่มีประโยชน์มากเอามาใช้กำจัดแมลงศัตรูพืชได้มากมายหลายชนิดเพราะว่ามันสามารถเข้าหาแมลงซึ่งอยู่ในที่ซ่อนเร้นได้
อืม
ทำให้แมลงหนอนปลวกตายยี่สิบสี่ชั่วโมงโอ้โห
อือหือ
เราจะใช้ในการควบคุมหนอนใยผักหนอนกระทู้ผักหนอนกระทู้หอมหนอนคืบหนอนด้วงผักนะคะ แล้วก็ใช้ได้แม้กระทั่งกับปลวกนะคะ เพราะว่า สำหรับไส้เดือนฝอยตัวนี้นะคะ สามารถลดการใช้สารเคมีนะคะ แล้วก็ลดต้นทุนให้เกษตรกรเนี่ยหนึ่งไร่เนี่ย จะอยู่ประมาณห้าร้อยบาทเองนะคะ
ซึ่งวิธีการก็ไม่ยากค่ะ คุณกัลยาเกาะกากลางนะคะ ซึ่งเป็นนักวิชาการเกษตรชำนาญการพิเศษเนี่ยได้อธิบายขั้นตอนไว้อย่างนี้นะคะ วิธีทำก็เริ่มจากทำอาหารให้ไส้เดือนฝอยเป็นอันดับแรกก่อน ประกอบไปด้วยน้ำไข่ไก่สี่ฟอง ผสมกับน้ำมันหมู แล้วก็น้ำในสัดส่วนที่กำหนด คนให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็ไปผสมกับฟองน้ำที่ตัดเป็นลูกเต๋าขนาดหนึ่งเซนติเมตร คลุกเคล้าให้เข้ากันนำบรรจุใส่ถุงร้อน แล้วก็นำเข้าตู้อบเชื้อหนึ่งชั่วโมง จากนั้นก็นำเชื้อไส้เดือนฝอยที่มีขนาดเล็กมากเนี่ย คือเรามองด้วยตาเปล่าไม่เห็นนะคะ ฉีดเข้าไปในถุงปริมาณหนึ่งซีซีนะคะ จากนั้นก็นำไปเลี้ยงในห้องเลี้ยงอุณหภูมิ ยี่สิบหก องศา เลี้ยงไปเจ็ดวัน แล้วก็เอาออกจากห้องเลี้ยง แล้วนำไปตรวจสอบด้วยกล้องนะคะ จะเห็นว่าในถุงเนี่ยจะมีไส้เดือนฝอยจำนวนมากเลยค่ะ และเมื่อพบว่าเชื้อสมบูรณ์เกษตรกรก็เอาไปฉีดพ่นในแปลงผักได้นะคะเพื่อให้เขาไปกินหนอนที่คุณกำภูบอกว่ามันไปซ่อนอยู่ในที่ซ่อนเร้นเนี่ยนะคะเออแล้วเชื้อเนี่ยจะอยู่ได้เจ็ดวันเพราะฉะนั้นหนึ่งถุงเนี่ยผสมน้ำได้ยี่สิบลิตรต่อหนึ่งไร่ก็จะใช้ประมาณสักยี่สิบถุงค่ะ
เกษตรกรใช้เขาจะขยำเอาแต่น้ำใส่ถังพ่น
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นอ่าไข่พวกไข่น้ำมันอะไรเนี่ยจะอยู่ในนี้ อันนี้เหมือนเป็นอาหารกับเป็นที่อยู่ของไส้เดือนฝอย
อันนี้คือขบวนการเขาเรียกอะไรคะเพาะ
การผลิตการผลิตเพิ่มปริมาณ
การ
นี่นะครับส่วนเกษตรกรคุณอังสุมาลินสุทธิวัฒน์นะครับเกษตรกรบ้านวอวอแก้วนะครับอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางเขาก็ทำเกษตรอินทรีย์แล้วก็มีการเอาผลิตภัณฑ์ใช้เดือนไส้เดือนฝอยเนี่ยครับไปกำจัดแมลงนะฮะซึ่งก็ปรากฏว่าได้คุณภาพที่ดี นะครับมีความเหมาะสมปัจจุบันเนี่ยนะครับผู้บริโภคเน้นผักปลอดสารกันมากแต่ว่าการปลูกแบบอินทรีย์ก็ต้องยอมรับเจอปัญหาแมลงมากัดกินหนอนมากัดกินนะครับการที่กรมวิชาการเกษตรเขานำชีวภัณฑ์ไส้เดือนฝอยมาให้ใช้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆสำหรับเกษตรกรเอาฟังดูนะครับ
ผลผลิตดีขึ้นเจ้า เพราะว่าแมงในดินตัวด้วงตัวหนอนนี่ก็รู้สึกว่า ผักเขาจะงามขึ้นแสดงว่ามันรักษาได้เจ้า
เสี้ยนดิน
เจ้า
ที่ไป
มัดในดิน มัดดินอย่างนี้ได้หมดเลยเจ้าเกษตรอินทรีย์อยู่แล้ว
ลวง
ตัวนี้ใจได้ดีเลยเจ้า
ส่วนอีกท่านหนึ่งก็คือคุณสายันฉัตรแก้วนะคะนี่เป็นเกษตรกรบ้านวอแก้วบอกว่าแปลงเกษตรอินทรีย์เนี่ยเจอปัญหาแมลงเยอะก็เลยอยากให้เกษตรกรที่ใช้สารเคมีอยู่หันมาใช้ไส้เดือนฝอยดีกว่าค่ะ
อยากประชาสัมพันธ์ให้กับพ่อแม่พี่น้อง เกษตรกรทั่วไปนะครับที่ยังใช้สารเคมีอยู่ต้นทุนการผลิตสูง มีความเป็นพิษกับตัวเองกับสิ่งแวดล้อมด้วยหันมาใช้ในเรื่องของไส้เดือนฝอยนะครับที่กรมวิชาการเกษตรเนี่ยสนับสนุนนะครับก็จะช่วยให้ผลผลิตมีความปลอดภัยนะครับผู้บริโภคปลอดภัยด้วยนะครับแล้วก็ตัว ตัวตัวเกษตรกรเนี่ยก็จะปลอดภัยกับสารเคมีด้วยอย่างเงี้ยครับ
ไส้เดือนฝอยสายพันธุ์ไทยนี่นะฮะอย่าไปทำลายเขานะครับเขาคือผู้มีพระคุณสำหรับคนทำเกษตรอินทรีย์เลยนะ
ค่ะไหว้เลยผู้มีพระคุณ
เอ อ เอาละวันนี้เวลาหมดแล้วต้องขอบคุณท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านมนัญญาไทยเศรษฐ์
ค่ะ ค่ะ
และท่านอธิบดีกรมวิชาการเกษตรท่านพิเชษฐ์วิริยพาหะด้วยนะครับที่ ให้มีการนำเอางานวิจัยดีๆแบบนี้มาสู่เกษตรกร
อืม ค่ะอ่าวันนี้ลาแล้วสวัสดีนะคะ
เอ อ สวัสดีครับ ชวนคุย